ความดิบชื้นของละอองน้ำทำให้พันไม้ป่าประจำถิ่นเกือบ สี่ร้อย ชนิด เติบโตขึ้นบนภูเขาสูงป่าเขาสำนัก ตำบลกาลุวอเหนือ อำเภอเมืองนราธิวาส เนื้อที่ป่ากว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ จึงคละเคล้าไปด้วยความหลากหลายทางชีวภาพ ในสวนพฤกษศาสตร์จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ตั้งขึ้นตามพระราชสาวนีของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเมื่อ เก้า ปีก่อนเพียงเพื่อให้ป่าพื้นนี้กลายเป็นห้องเรียนธรรมชาติสำหรับเยาวชนและคนทั่วไป คล้ายสวนพฤกษศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ แต่หมอกควันความรุนแรงจำกัดแค่เยาวชนในพื้นที่ที่แวะเวียนมาเรียนรู้ไม่ถึง สามพัน คนต่อปี
ที่มามานี่ข้างนอกนี่ต่างจังหวัดนี่ไม่ค่อยมีนะมีแต่เฉพาะในในเนี้ย ในตัวเมืองหรือในต่างก็ที่ตาบาคือมันคือต่างอำเภอก็
อืมก็มี
ก็มี
อืมแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่ในนราธิวาสที่มา
ตาม อยู่ในนารานี่
ต้นแอ๊กพันไม้วงยางกลุ่มใหญ่ที่สุดที่พบได้ที่นี่ เป็นพระเอกของป่าที่ผู้มาเยือนจะได้สัมผัส หลังต้นแอ๊กในป่าแห่งอื่นเริ่มหายไป เพราะถูกลักลอบตัดนำมาทำเฟอร์นิเจอร์ เช่นเดียวกับต้นหมากบาลา หรือต้นช้างร้องไห้ที่หาดูได้ยากแล้วในปัจจุบัน ล้วนเป็นความร่ำรวยทางธรรมชาติที่สัมผัสได้ตลอดเส้นทางศึกษาธรรมชาติเกือบ สามร้อย เมตร หรือหากบางคนที่ไม่อยากเดินไกล ก็จะมีซุ้มแสดงพันไม้ย่อส่วน จัดแยกตามประเภทของวง ทั้งโรงเก็บกล้วยไม้หรือพืชน้ำ ที่นำมาเพาะพันธุ์ขึ้นใหม่ เพื่อรักษาพันธุ์ไม้ที่กำลังจะสูญพันธุ์ ให้ยังคงความหลากหลาย ภายใต้ข้อจำกัดของสถานการณ์และงบประมาณ
ปัญหาความไม่สงบ ประกอบกับกรมมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องโครงสร้างการบริหารงานนะฮะก็เลยให้สะดุดไปนะฮะ ถึงวันนี้ แผนแม่บทที่ยัง คิดไว้ตั้งแต่คราวก่อนก็ยังอยู่นะฮะเพียงแต่ว่าคงต้องรอจังหวะ ว่าความพร้อมของเหตุการณ์บ้านเมืองความพร้อมของด้านงบประมาณเราจึงได้ดำเนินการ
ไม่เพียงแต่งบประมาณและสถานการณ์ที่จำกัดการขยายตัวของสวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้ แต่ในหน้าแล้งที่แล้งจัด น้ำในอ่างเก็บน้ำแห้งลง ส่งผลให้พันไม้บางชนิดที่ต้องการน้ำมากเริ่มตายลง เจ้าหน้าที่จึงต้องบริหารจัดการน้ำด้วยการติดตั้งแท้งน้ำบนภูเขาสูง ก่อนจะสูบน้ำรดรักษาพันไม้ไว้ตลอดหน้าแล้งส่วนปัญหาความไม่สมบูรณ์ของดิน ซึ่งเป็นดินลูกรัง และไม่มีธาตุอาหาร เจ้าหน้าที่ต้องนำเศษวัชพืชจากต้นไม้รอบสวนมาหมักเป็นปุ๋ยหมักเพื่อบำรุงดิน และช่วยลดค่าใช้จ่ายในการซื้อปุ๋ย เพียงเพื่อให้ห้องเรียนธรรมชาติแห่งนี้ยังคงอยู่ในวิกฤตความรุนแรง ติชิลาพุทธสารพันธ์ไทย พี บี เอส รายงาน